อะไรไปว่าบางทีสิ่งที่คุณพิมพ์มันก็กระทบกับคนอื่นเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงจริงๆเนี่ยลองอ่าเขาเรียกว่าดึงตัวเองถอยออกมาก่อนมองมองสักพักก่อนดีไหมถ้าแน่ใจแล้วค่อยพิมพ์อะไรเงี้ย
อา อืม อา อืม
อันนี้คือมันค่อนข้างเป็นแบบเป็นตุเป็นตะไปนิดนึงซึ่งซึ่งมันทำให้วันนี้คนอ่านเขาก็รู้สึกไม่ดีอะเนอะใช่
อา อืม
จริงๆพอเตไปเห็นคอมเมนต์นั้นเราตกใจไหมว่าทำไมเขาแบบว่าประพันธ์ได้หนึ่งที
โอ้ยไม่ตกใจผมก็อยู่เขาเรียกว่าอะไรดีอะเราเราอยู่ในแบบ industry นี้มามาสักพักเพราะฉะนั้นเราก็จะมีความไม่เคสของเราก็เป็นเคสของเพื่อนที่ต้องเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะมีความชินแหละแต่ว่าในความชินนั้นอ่ะเราไม่ได้อยากให้ทุกคนทำเป็นเรื่องปกติไงเราอยากให้ทุกคนใช้โซเชียลอย่างแบบเขาเรียกว่ามีสติแล้วก็รอบคอบอะไรเงี้ยแล้วก็ผมเชื่อว่าไม่มีใครชอบหรอกในการที่จะถูกอ่าเขาเรียกว่าอะไรดีอะพูดถึงในเรื่องที่ไม่เป็นความจริงอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราต้องเขาเรียกว่าอะไรใจเขาใจเราให้มากขึ้น
อา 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 งั้นขอเล่าความจริงเป็นยังไง?
ความจริงก็คือผมไปทำงานโลเว่กับใบเฟิร์นแล้วผมเป็นคนชอบถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายฟิล์มแล้วก็รีบล้างฟิล์มแล้วก็
เออ เออ เออ
เออ
ลงอินสตาแกรม
อา
อ่ะไม่จริงๆเตตกใจกับการ
อา
ใช้ฟิล์ม C-Still ห้าสิบสวยมาก
เออ
แล้วฟิล์มมันแพงก็เลยลงก่อนถ่ายยังบอกใบเฟิร์นเลยว่าแบบอ่าทำหน้าทำหน้าดีๆมันแบบฟิล์มมันแพง
แกไม่ได้ดูไม่ได้แกไม่ได้
เพราะว่ามันแบบเออแบบว่าเฟิร์นยังโมโหเลยว่าหน้าดีแล้วมันจะไม่ดียังไงเออเออแบบแต่ว่าพอแบบด้วยความที่เราชอบฟิล์มสีนี้มากเราก็เนี่ยอยากจะลงมีรูปที่เราอยากลงอีกหลายรูปมาก
อืมเพราะว่าเฟิร์นเขาก็ติดเครดิตให้เราว่าเราเป็นช่าง
อา
แต่ที่เขาถ่ายเราไม่ชัดไงเราก็เลยไม่ได้ลงรูปตัวเอง
ภาพ เอาพี่จะถามกันว่าเราให้เขาถ่ายบ้างไหม
ใช่แต่ไม่ชัด
เราน่าจะลงสรรเสริญเขาบ้าง
เออแต่เขาแต่ดีใจที่เขาสู้
อ่า
ใช่เพราะว่าเหมือนผมว่านายน่าจะ train เขามาเยอะเพราะนายก็ผมผมเคยเจอนายที่ที่ร้านกล้องคือน่าจะเป็นคนเล่นกล้องด้วยกันแหละ
อา อา
แล้วนายเขาน่าจะเคยแบบเหมือนดูรู้เลยว่าใบเฟิร์นน่าจะถูกแบบ
สอนเรื่องการถ่าย
ถูกถูก
อ๋อผ่านการ
รูป
train เพราะว่าผม
ผ่านการฝึกฝน
อา
ผมอาจจะมีความแบบเหมือนกล้องที่ผมเอาไปมันถ่ายยาก
อ่า
พอเราถ่ายเขาเสร็จอะพอเขาจะถ่ายเราเราเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่เขาอะ
อา
ดูรู้เลยแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหมือนแบบอยากจะแบบฉันทำได้เออมันก็เลยรู้ว่านี่น่าจะต้องโดน
มีความพยายาม อ่า
ถูกถูก train มา
และได้ไหม
ได้ ก็ไม่ได้ลงอ่ะได้ไหม
อ่าอ่าจริงๆพอมันเกิดเรื่องได้คุยกับใบเฟิร์น
ไม่ไม่เอาจริงพูดตรงได้อันไม่ไม่อยากให้ไม่อยากให้เสียงได้ แต่ว่าเราเราดันลงรูปเดียวกันที่แบบถ่ายจากมือถือไปก่อนเราก็เลยไม่ได้อยากลงรูปซ้ำแต่ว่ารูปที่เขาถ่ายให้อ่ะในความพยายามของเขาอ่ะ
อ่าอ่าจริง
ในความพยายามได้หลายรูปเลยอ่ะเดี๋ยวไว้ลงใน story ให้ดูได้หลายรูปได้หลายรูป
เออ
ๆจริงๆเราได้คุยกับใบเฟิร์นกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมาเพราะมันเป็นตกเป็นตามาก
เก่งเก่งเก่งอยู่ วันนั้นเขาโทรมาคือวันนั้นเป็นงานที่ผมออกกับออฟกับกับอ่านิวเตนิออฟกันอะไรเงี้ยแล้วใบเฟิร์นอ่ะเขาสนิทกับออฟอยู่แล้วเขาโทรวิดีโอคอลมาหาออฟแล้วก็เนี่ยคุยกันเลยยังหัวเราะกันอยู่เลยว่าแบบ
อา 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 อา
แบบเออคือเขาคงไม่ได้ตอบแล้วเขาคงรู้สึกว่าเหมือนเขาคงเขาน่าจะอยู่จุดที่เขาชินกว่าผมอะไรเงี้ยเออเขาก็แบบเออเขาก็เลยโทรมาตอบอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ยเออ
อา
เออ
อ
ก็ตลก
เออถ้าพี่ถามตามเนื้อข่าวพี่ก็ตลกว่ากลัวนายเข้าใจผิดไหมถามตามเนื้อข่าว
า จริง ๆแต่โมเมนต์โมเมนต์ทั้งคู่ทุกคนโฟกัสว่าเราสนิทสนมกันเกินเหตุ
ถามตามวิธีข่าวไงเออวิธีข่าว
อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ต้องตอบตามเนื้อดาราเดี๋ยวเนื้อ
อา
ไม่ไม่กลัวเลยครับพอดีเรารู้จักกันอยู่แล้วนะ
อา ๆ
เป็นเพื่อนกันแล้วก็ต่างฝ่ายต่างรู้จักกันแล้วก็เข้าใจกันดีครับก็จะมีแต่แต่ชาวเน็ตที่ไม่เข้าใจเนี่ยแหละ
อ่า อ่าเอาพี่สบายใจแล้วพี่ถาม
อา
เออไม่ไม่ต้อง
ไม่ต้องมากังวล
ไม่ต้องกังวลครับ
เออ
แต่ตอนที่เตพิมพ์
ไม่ต้องกังวลแทนด้วย
แต่ตอนที่เตพิมพ์คือเตแบบว่าให้คำแนะนำแต่ว่าคิดไหมว่าคำพูดมันจะดูแบบรุนแรง
ไม่ไม่รุนแรงเลยนะ
ไม่ พี่อ่านแล้วพี่ขำนะบอกว่าเป็นนักประพันธ์ท่านหนึ่ง
ใช่ไหม ไม่เพราะว่าอ่ะแต่ละคนมีจุดเด่นไม่เหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า
เขาอาจจะพบตัวเองแล้วก็ได้ว่าเหมาะกับทางนี้
เออ
เหมาะกับทางเว
เม้นแบบนี้
เอ่อเว็บตูนนักประพันธ์อะไรอย่างเงี้ยเออหรือแบบอ่าเพชรพระอุมาอะไรแต่แต่เออเป็นแบบนึกออกปะ
ไปนู่นเลยเหรอ
ไม่งั้นใน part ใน part ของเตเวลาเราจะต้องตอบคอมเมนต์อย่างเงี้ยเราจะต้องทำยังไงบ้างบางคนก็รู้สึกว่าพิมพ์ไปเลยแบบปั๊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 บ
แต่ผมอ่ะหลังๆพออยู่อ่ะอย่างที่บอกพอเราแบบมันเริ่มชินกับสิ่งเนี้ยผมจะไม่ตอบตอนที่ตัวเองรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยเพราะถ้าเรารู้สึกไม่ดีอยู่เนี่ยเราอาจจะใช้อารมณ์นำได้ถูกไหมครับ
อืม อืม
ถ้าวินาทีที่ข้อความที่ออกไปนั่นคือผมแบบกำลังอารมณ์ดีแล้วผมตอบด้วยความแบบหมั่นเคี้ยวนิดหน่อยอ่า
อา
เพราะว่าถ้าเรารู้สึกว่าถ้าเราอ่ะใช้อารมณ์ปุ๊บแบบเคยเคยเป็นเหมือนกันคือมีอยู่แล้วแหละเวลาแบบมันอยากจะแบบเออพอไม่ใช่ความจริงเราอยากจะแบบพิมพ์ความจริงมันรู้สึกว่ามันมันมันเท่านั้นอะไรเงี้ยแล้วเราพอมีอารมณ์เราใช้อารมณ์ปุ๊บอะสุดท้ายแล้วอะพอเวลาผ่านไปเราจะรู้สึกไม่ชอบกับสิ่งที่เราทำเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำไปก็คือเรารู้สึกว่าเราเออคิดมาแล้วว่าอันนี้เราแบบเราตอบด้วยอารมณ์ที่เราไม่ได้ไม่ได้โกรธอะไรคือตอบเอาขำๆเฉยๆเลยแต่ว่าในความขำๆนั้นก็คือมีเรื่องจริงที่อยากให้ให้ให้ตระหนักกันเหมือนกันว่าการใช้โซเชียลควรจะระวังเลยว่าแล้วควรจะที่ผมไปก็คือเรื่องจริงเหมือนกันที่ว่าเวลาเราเขาเรียกว่าเราหมกมุ่นกับอะไรมากๆบางทีมันอาจจะทำให้เราแบบลองลองถอยกลับมามองห่างๆบ้างหรือว่าเออลองออกไปคือเราก็เคยเป็นนึกออกไหมเวลาเราจดจ่ออยู่กับอะไรมากๆหรือเราจะทำให้เราเหมือนแบบบางทีทำไปด้วยไม่มีสติอะไรเงี้ยแต่ถ้าลองออกไปแบบอ่ะพักเรื่องเรื่องนี้ไว้ก่อนแล้วออกไปคุยกับครอบครัวอยู่กับเพื่อนบ้างให้เราสบายเราอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งก็ได้มันเราเราอาจจะมีความแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรดีอะ
อืม
relief มากขึ้นแล้วก็ทำให้แบบเหมือนเราใช้สติหรือทำอะไรได้ได้เขาเรียกว่าอะไรดีได้ใช้ความคิดได้ดีขึ้นอะไร
เออ
แล้วเราคิดไหมคะว่าคำตอบของเราจะฮือฮาขนาดนี้
อืม
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออแต่ก็คือฮาคือฮาหลายรอบมาก
เออ
เราจะมีเกี่ยวกับเรื่องทวิตเตอร์ตลอด
เออ
สำหรับตัว
เออ
เราจะเป็น
เตอ่ะ
ไม่
ตัวตึงทวิตเตอร์
ผมผมผมเล่นสิ่งนี้มานานไงก็เลยมันอาจจะเข้าใจใน
อ๋อ
รู้รู้มุม
nature ของของผมเล่นตั้งแต่ประมาณมสามแอปแอปเนี้ย
อืม
โอ้
ใช่
จนเขาเปลี่ยนอย่างนี้ไปนะจนเขาเปลี่ยนเป็น X แล้วเราก็
เปลี่ยนเป็น X
ใช่
เลยแบบว่า
เนี่ยรอเงินเข้าอยู่ไม่เข้าสักที
จะทำยังไงบ้างคนหลายๆคนยกให้เราเป็นแบบตัวตึงทวิตเตอร์ตลอดเลย
เออจริงๆการการการอยู่ในทวิตเตอร์มันการอยู่ใน X อะมันจะต้องแบบว่าทำยังไงบ้างเพื่ออยู่
เพราะเพราะจริงๆแล้วผมว่านี่แหละจริงๆผมก็เป็น nature ของผมอะเป็นคนที่ตั้งแต่เด็กเลยก็คือไม่ไม่ถึงว่าไม่ได้ค่อยชอบไม่ได้ถนัดสังคมแต่ถนัดการเขียนมากกว่าเพราะฉะ
อ่า
เออ
นั้นเราก็เลยชอบเล่นแอปนี้อะไรเงี้ยอย่าง
อืม
TikTok เราเลยจะไม่ถนัดเพราะว่ามันต้องแบบ
เป็นคลิป
ต้องแบบพูดอะไรเงี้ยเออเราเราเราไม่ค่อยถนัดอย่างนี้แต่เราแบบเหมือนเราเป็นคนที่ชอบแบบชอบพิมพ์ชอบเขียนเพราะเหมือนเราอยู่กับญาติที่แบบมีความเป็นนักเขียนอะไรเงี้ย
acting
เออ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้แอปนี้มานานมากแล้วก็เลยเหมือนมีความชินแต่ว่าเราก็เลยทำให้เรารู้ nature อย่างที่บอกอะว่าแอปนี้มันก็มีข้อดีข้อเสียของมันข้อดีคือมันอาจจะทำให้เราเขาเรียกว่าอะไรดีตื่นรู้เรื่องบางอย่างเร็วแต่ผมว่าความตื่นรู้ในยุคนี้มันต้องเป็นความตื่นรู้ที่มีความแบบพอดีด้วยอ่ะ
อืม
เอออันนี้ถึงจะเป็นการตื่นรู้ที่มีเสน่ห์อ่า
อ่า
แต่เราเลือกที่จะไม่ฟ้องใช่ไหมถ้าคนจะมาเม้นในแนวที่แบบว่าไม่เป็นความจริง
คนเข้ามาด่า
ดูสถานะการเงินก่อนช่วงนั้นอ่าถ้าช่วงนี้ปุ๊บรู้สึกว่าเออช่วงนี้จะทำบ้านแล้วเหล็กแพง
หรือ อื ม
ปูนแพงอ่ะก็อาจจะมีฟ้องใช่
นี่ทำอย่างนี้เลย
แต่ถ้าสมมติเราไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินเราไม่ฟ้อง
มันมีมันมีถึงขั้นนั้นมาหรือว่าขั้นไหนที่
ว่าแต่แต่
อะไรที่แบบเออมา
รู้สึกว่าถ้ามันเกินไปสำหรับเราอะไรสิ่งที่มันเกินไปในเอ็ก
ถ้าไม่เหนือบากว่าแรงก็ก็จะก็จะลงมือเอง แต่ถ้าสมมติถ้าเหนือบากว่าแรงก็จะขอยืมมือกฎหมายช่วย
อ๋อไม่ต้องยืมมือใคร
เออ
ทุกวันนี้ยังไม่เจอที่เหนือบ่ากว่าแรง
ก็จริงๆมีบ้างแหละแต่เราแค่รู้สึกว่าเรา
อ่า
ไม่ไม่ไม่ให้ค่าอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
อืม
เราข้ามไป
ใช่ครับ
มีแคปไว้เลย
โอเค
ก็อยากให้รู้ว่าจริงๆนักแสดงเราก็ เป็นคนเหมือนกัน
อ่า
เออ
อ่ะสมมตินะเราแบบเหมือนอ่ะเราอาจจะเป็นทรมาได้เหมือนเด็กๆเนี้ย
อืม
เคยโดนหมากัดหมาไล่เงี้ยเราก็กลัวหมาไปเลยอะไรเงี้ย
อืม
คนนักแสดงหลายๆคนที่เป็นเพื่อนผมนะแบบแบบบางทีเจอคอมเมนต์พวกนี้ไปอ่ะก็แบบเหมือนไม่เหมือนแขยงไปเลย
เออไม่
อืม
อะไรก็มีเพราะฉะนั้นแบบบางทีที่ผมทำเนี่ยบางทีก็คือการปกป้องตัวเองอย่างหนึ่งที่จะเออเพราะฉะนั้นก็
กล้า
ก็มีมือเหมือนกัน
แต่เตมองเรื่องนี้เป็นแบบ
มีวิวเหมือนกัน
แต่เตมองเรื่องนี้เป็นแบบขำๆเลยปะ
ใช่อาจจะแต่อันนี้ขำๆใช่แต่
เพราะว่าแต่ว่าส่วนตัวเตไม่ได้รู้จักกับนายอยู่แล้วปะหรือแค่สนิทกับใบเฟิร์น
เป็นการรู้จักแบบก็เจอกันเหมือนผมก็เพิ่งเจอใบเฟิร์นที่ที่งานนี้ครั้งแรกเหมือนกันแต่รู้ว่าเขา
อ่า
อืม
เป็นเพื่อนสนิทกับออฟเพราะว่าเหมือนเขาเล่นซีรีส์ด้วยกันแล้วเขาเหมือนผมเห็นเขาแบบไปตีแบดด้วยกันบ่อยแล้วไม่ชวนเลยออฟอะชวนไปตีแบดใบเฟิร์นไม่เคยชวนเลย
อ๋อ อ๋อ
เออ
ก็เลยมีความซิงกันสนิทกันได้ง่ายขึ้น
ก็เลยมี
เสียใจไอ้ก็ก็เนี่ยแหละพอก่อนไปอ่ะออฟยังพิมพ์มาบอกเลยว่าแบบบอกใบเฟิร์นเลยว่าฝากเพื่อนด้วยนะเพื่อนป้ามาเปิดฝากใบเฟิร์นด้วยก็เป็นการ
อ๋
อืม
คือจริงๆผมเจอนายเหมือนเจอนายก่อนใบเฟิร์นอีกเจอนายที่ร้านกล้องเลย
อ
ใช่น้องนาย
เออโอเคครับ
โอเค
โอเค
ผม
อ่ะก็ถ่ายรูปเตะ